สวัสดีครับ sunitjo Travel Channel นะครับ โอ้ยวันนี้เรามาทานปลากันนะครับ เขาเรียกว่าปลา อะไรเอ่ย ปลาอินทรีนะฮะ ทอดน้ำปลา ขนาดแท้นะครับทอดน้ำปลาจริงๆนะครับเพราะว่า เราจะไม่ได้ใส่เครื่องยำอะไรนะครับ เราจะน้ำปลาผสมน้ำตาลราดไปเลยครับราดแบบนี้ครับนี่ให้ฉ่ำๆนะครับ ราดทั้งตัว ราดไปเลยครับ มันปลาสากหรือปลาอินทรีครับเนี่ย
ปลาอินทรี
ปลาอินทรีนะฮะโอ้ครึ่งหนึ่งคือตรงนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งคือตรงนี้ครึ่งหนึ่งคือตรงนี้เดี๋ยวsunitjoจะชิมส่วนนี้ครับเป็นส่วนที่เป็นเนื้อนะ เหลืองน่ารับทานครับ ปลาอินทรีที่เขาบอกเป็นปลาที่ เนื้อเยอะนะฮะแล้วก้างน้อยนะครับ
กินได้ทั้งตัว
เขากินทั้งตัวเลย
กล้างนิ่ม
ก้างนิ่มเนาะ ลองชิมดูนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหน
กับน้ำพริกเนี่ย น้ำพริกเนี่ยตำให้ลูกค้า
นี่พริกกะปิ อ๋อเขาบอกอร่อย
ลูกค้าชอบมากลูกค้าอร่อย
ลูกค้าชอบ
แล้วลูกค้าก็ขอกลับไปถุงนึง
กินกับยอดมะกอก พริกกะปิเขาไม่เค็มนะใช้ได้ใช้ได้ ส่วนของคนเล็ก ปูด้วยยังไม่หมดทีเมื่อวานนะ ปลาอินทรี ตัวขนาด กำลังกินนะไม่ใหญ่มาก
ตัวละครึ่งโล
ครึ่งโล
แต่อร่อยตัวเล็กๆอร่อยดี
ขอแนะนำว่าทอดปลานี่ต้องทอดน้ำมันใหม่นะ มันจะดูสีสันน่ารับทานนะครับ แล้วก็ ไม่เหม็น ไม่เหม็นหืนนะ เนื้อมันมาก นี่ ราดน้ำปลาอีกรอบนึง ชิ้นใหญ่มาก อันนี้เขาเรียกอะไรเหม็งมะพร้าวเหรอ
เหม็งมะพร้าวแกงโบราณ
เหม็งมะพร้าวคือ
กะลาอ่อนๆของมะพร้าว
กะลาอ่อนมะพร้าวนะ แกงใส่อะไรครับ ใส่หมูเหรอ
แกงใส่กระเพาะหมู
กระเพาะหมู อร่อยไหม
อร่อยแม่เขากินแม่เขาทำเอง
ชิมดู แม่ทำ คุณยายเยือนก็ทำนะฮะ
แม่
ชิมหน่อยนิ
บางคนกินไม่เป็นนะ
เหม็งมะพร้าวนะทางใต้เรียก ใช่อะ อร่อยปลาอินทรีนะ มีลูกตาด้วย น้ำปลานี่โอเคเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้ น้ำปลาใส่น้ำตาลนะโอ้ผ่านเลยครับ ไม่ต้องเคี่ยวนะไม่ต้องทำอะไรมากเลย
เคี่ยว ก็น้ำปลาแค่น้ำตาลก็
ชูรสหน่อยนึง
ใส่ส้มจี๊ดนิดนึงชูรสไม่ได้ใส่
ส้มจี๊ดนิดนึงนะ เคี่ยว เนี่ยผมชอบเลยเนี่ยสูตรนี้
สูตรจันทิมาค่ะ
ของเขาอร่อยอย่างนั้นนะครับ
แม่อร่อยจริงไหมล่ะ
อร่อยครับ มีแตงกวาด้วย กินกับน้ำพริกกะปิ
ข้าชอบมากเลย
อร่อย แมวก็โผล่หัวมาอีกแล้วครับแมวเอาลงไปดิ
<laughs> ใจร้าย เขามีความสุขที่เขาได้เห็นเรากินนะ
เวลากินข้าวเขาจะโผล่มาตลอด จะเปิดเสียง
ขอให้ได้มองก็ยังดีไง อีกตัวหนึ่งนุ่นไม่ได้อยู่ตรงไหนก็เขาอยู่นั่นแหละ
ไม่เข้าเหรอ
ให้เขา
มาจะทอดกรอบมากไม่ได้ขม ทอดกำลังดี แบบไหนกำลังดี แบบเหลืองๆ กลมกรอบๆนิดนึง กินข้าวไม่ต้องกินหลายๆอย่างนะครับ กินวันละอย่างสองอย่างก็พอ กินหลายอย่างเรื่องมาก ถ้าเราจะกินปลาแล้วก็กินแต่ปลาไปเลย
จริงคนที่เรื่องมากที่สุด เรื่องมากที่สุด
ไม่ครับอ่ะไม่ใช่
อ้าวให้เขาแหละ
ไม่ใช่
ดูตัวนั้น แม่มันนอนไปแม่อย่างนั้น เอาข้าวอีก
พอบัวตอบรับมาแล้วว่า จะให้ voucher นะ เดี๋ยวไปซื้อเครื่องใหม่เครื่อง ซื้อเซตสั้นนี่แหละให้คุณเล็กเขา โปร4เซตสั้น เล็กกับท่านรัดใช้ง่าย ก็ตอนนั้นซื้อ 14,800 ตัวนี้ราคาลงมาเหลือ 11,000 เขาก็เลยสมนาคุณลูกค้าใครซื้อช่วงนั้น ช่วงราคา 14,800 เขาจะให้ gift voucher เพื่อตอบแทน แล้วก็ไปซื้อแลกซื้อผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขานะครับ ราคา 3,800 ก็ดีนะ เฮ้ย 3,800 ก็เยอะอยู่นะ 4,000 อ่ะ ถ้าเงินใน 6,000 ได้เครื่องเซ็ตสั้นตัว พันประมาณ 6,000 6-7,000
น้ำส้มไหม
จริงๆกินข้าวน้ำเปล่านี่ดีนะ น้ำส้มกินเหมือนไม่อิ่ม
ขอจานข้าว เอาอีกป่ะ
ไม่เอาละ เล็กเขากินไม่ค่อยได้ครับ สองจาน
ก็เลยทานข้าววันละมื้อค่ะไม่เหมือนคุณโจทานข้าววันละ3 มื้อ ของเล็กอะถ้าเกิดไม่มีใครมานะแล้วก็จะทานแค่วันละมื้อตอนเย็นเล็กก็ไม่ทาน
ไม่สองมื้อ
ตอนเช้าก็ไม่ทาน
พริกกะปิมาอีกถ้วยแล้วได้ยินเสียง กะปิก็มีหลายอย่างนะกะปินะ หลายชนิด น้ำพริกกะปินี่กินกันทุกภาคนะ
แต่สูตรการตำไม่เหมือนกัน
สูตรการตำไม่เหมือนกันที่กรุงเทพเขาตำออกสีม่วงๆแต่น้ำเยอะๆนะแต่ ของเราสีมันนี้นะ
อันนี้จะใส่หอมด้วยนะใส่หอมใส่กระเทียม
นี่สีแบบนี้
แล้วก็ตำกับกะปิก่อน
ใส่มะเขือนี่ด้วย
แล้วก็ใส่มะเขือช่อไม่ใช่มะเขือเปราะมะเขือช่อแบบเนี้ย
มะเขือเปราะ มะเขือช่อนะ
ตำ มะเขือช่อดิบนะไม่สุก
แล้วมันเข้าดีนะใส่มะเขือช่อ ไม่เคยกินปูนะ ปูกินเบื่อเมื่อวาน ห่อให้เขากลับบ้านไป5 กิโล นะ ยังไม่หมดอีก
อุ๊ย
ตัวนี้ไม่ได้ไปต่างประเทศไหนครับจะอยู่บ้าน ไปบ่อยมากก็ไม่ดี
ไม่มีโครงการจะไปอยู่ป้าก็อยู่บ้านนั่ง
ว่าจะไปญี่ปุ่นอยู่นะครับ ไม่รู้เมื่อไหร่ได้ไป ไปกิน ชาบูชิอุด้ง
ก็ไม่ได้กิน
ฮะ ซาซิมิ
อันนี้ลองชิมยังแกงแม่เขาอร่อยไหม แล้วกินกล้ามมันไปแล้วเมื่อเช้าสองอัน
กล้ามมันมานิ่ม
เพราะอันนี้มันเป็นปูหินไงมันไม่ใช่ปูม้า
นี่
ตัวใหญ่ก็จริงแต่เนื้อไม่แน่น
ช่วงนี้เขาได้ปลาอินทรีเยอะนะ ปลาเบ็ด เขาวางเบ็ดกัน
เนี่ยปลาที่ซื้อมาจากตลาดเมื่อวานก็